คุณรัตนาพรเจ้าบุรีรัมย์แพ็คคู่1ชุดนะคะแพ็คคู่อย่างนี้นะคะถามว่าลูกค้าทำไมซื้อแพ็คคู่ชาเนี่ยเป็นตัวล้างพิษทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้าคล้ายๆฟอกเลือดนะคะให้เลือดมันสะอาดล้างของเสียทั้งระบบร่างกายออกส่วนแคปซูลเนี่ยเราเป็นตัวกินเสริมมันมี60เม็ดเนาะปกติกินวันละ1เม็ดแต่ถ้ากินวันละ1เม็ดแล้วรู้สึกว่าร้อนวูบวาบรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปมันขับพิษแรงเกินไปก็ต้องกินเว้นวันสมมุติกินชาวันนี้นะคะไม่ไหวแรงเกินไปก็พรุ่งนี้หยุดแล้วอีกวันหนึ่งกินแคปอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าแคปยังแรงอยู่ก็หยุดแคปกินชาไปก่อน ชุดนี้ถามว่าปกติมันกินได้ประมาณเท่าไหร่ 2-4 เดือนนะคะ 2,850 เนี่ยกินไปเรื่อยๆค่ะบางคนก็คิดว่าแพงจริงๆมันไม่ได้แพงนะคะเพราะชา1กล่อง 1,380 อ่ะถ้ากินทุกวันเนี่ยมันได้1เดือนแต่ถ้ากินเว้นวัน 2-3 วันครั้งก็ได้ประมาณ 2-3 เดือนคือแต่ละคนจะทานได้ไม่เหมือนกันบางคนรับได้ทุกวันบางคนกินทุกวันไม่ได้มันจะมีผลในการขับพิษที่แรงเกินไปคนที่ขับพิษแรงคือคนที่มีของเสียในตัวสูงนะคะก็คือเลือดมันยังไม่เดินนั่นเองนะคะพอเลือดไม่เดินเนี่ยทำยังไงเริ่มแรกก่อนทานภู่หลานให้ทุกคนนะคะไปเคลียร์ระบบร่างกายให้เส้นเลือดมันไหลเวียนดีเคลียร์ยังไงนะคะให้ไปนวดนะยังไงก็ได้ต้องไปนวด ผ่อนคลายหรือว่านวดคลายเส้นนะคะขอเดือนละครั้ง2ครั้งน้อยที่สุดเดือนละครั้งแต่ปกติยุ้ยจะนวดทุก2สัปดาห์ครั้งนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ทุกอาทิตย์เพราะว่าอะไรเส้นเลือดของคนเราอะค่ะถ้ามันติดมันแน่นไม่เคยนวดเลยอย่างเงี้ยเวลาเลือดมันไปเลี้ยงไปประสาท เลือดหรือว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถเดินไปได้นะคะพอมันเดินไปไม่ได้แล้วเลือดไปเลี้ยงไปประสาทไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดอาการหลายๆอย่างตามมานะคะเช่นชาปลายมือปลายเท้านะผมร่วงผมบางนะคะชาแบบตามตัวหรือบางคนมึนๆงงๆอย่างเงี้ยค่ะเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ได้ดังนั้นเนี่ยการนวดคือการเปิดเส้นเลือดนะคะที่มันแข็งมันตึงตามตัวที่มันแน่นตามตัวให้มันคลายออก พอมันคลายออกปุ๊บเนี่ยที่กินภู่หลานเข้าไปเนี่ยนะคะมันจะเห็นผลดีกว่าคนที่ไม่นวดยังไงอ่ะก็ต้องนวดนะคะถ้าเตรียมตัวที่จะกินภู่หลานขอให้ไปนวดก่อนนะคะภู่หลานของยุ้ยก็กล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้เนาะอย่าสับสนกับเจียวกู้หลานนะคะเจียวกู้หลานคือสมุนไพรตัวเดียวเดียวขายทั่วไป100 200ไม่ใช่ของยุ้ยนะคะภู่หลานมันเป็นแบรนด์นะคะมีส่วนผสมหลายๆตัวใบเตยใบบัวบกนะคะ เจียวกุหลานภูคาวเนี่ยค่ะเป็นสูตรแล้วก็มีวิธีทำแบบแพทย์แผนไทยสตุประสาทธาตุพิษยาเพื่อเปลี่ยนสารเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าสับสนนะคะเป็นสูตรถ่ายพิษนะคะถ้ากินเจียวกุหลานตัวเดียวอย่างที่ลูกค้าไปซื้อ100 200เนี่ยเจียวกุหลานตัวเดียวเป็นยาเย็นดังนั้นยาเย็นกินเดี่ยวๆติดต่อกันได้สุดๆไม่เกิน14วันถ้าเกินนั้นทำให้อุณหภูมิร่างกายเสียมันจะเย็นเกินไปพอกินอะไรที่เย็นๆเกินไปเหมือนเรากินน้ำแข็ง ทำให้เลือดไม่เดินบางคนรู้สึกว่า อ่อนเพลียนะคะ หน้ามืดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากินสมุนไพรเดี่ยวๆ นานเกินไปเนาะ ดังนั้นต้องใช้เป็นสูตรนะคะ เป็นตำรับ อันนี้ขอฝากนิดนึงอย่าสับสนนะคะ ภู่หลานคือตัวนี้เนาะ ลูกค้าแบบบางคนหลายคนสับสนไง เจลภู่หลานอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีอะโฆษณามันเด้งขึ้นมาชนกัน อย่างยุ้ยพรีเซนต์คำว่าภู่หลานอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจลภู่หลานมันก็จะขึ้น หรือว่ายี่ห้ออื่นมันจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือลูกค้าจะสับสนได้ ดังนั้นถ้าจะกินของยุ้ยต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้คือสูตรของยุ้ยเนาะ จะกินยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ขอให้กินให้ถูก อย่างเจลภู่หลานนะ ถามว่ามันดีไหม มันดีนะคะ แต่พี่ต้องกินแค่ 7 ถึง 14 วัน จะกินติดต่อเป็นเดือน 2 เดือนไม่ได้ เลือดมันจะไม่เดินเนาะ มันเป็นยาเย็นนะคะ ตามนี้ค่ะ